ได้ยินเสียงแค้นห่าวคิดถึงข้าวอายเป็นบ่าว น้องเป็นสาวอายเป่าแค้นระบานจำได้แน่บ่น้อ โอ้ โอ้ยละบุญเอ้ยเพิ่นหาว่าบุญ ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญไข่สร้างปังหลังแต่ศาสตร์ก่อนข้าได้มาห่วมกัน ข้าได้เป็นพี่น้องข้าได้มาห่วมบุญมันกะแขนอ่อนตนอ่อนตน มาหอมทน ได้ห่วมบุญนุนลังเลิง โอ้ ย อันนี้สิบนิ้วอังคณางขอกราบคารวะปู่เต่างอยของเฮา หรือว่าญาติพี่น้องอังคณางคุณชัยในนามศิลปินอีสานอุบลราชธานีเดี๋ยวนี้ตรงตาอำนาจเจริญถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหลายน้อพี่น้องได้มากราบคารวะปู่เต่างอยของเฮาอังคณางนี่ก็ดีใจล้นเห็นคนละมา ขันแน่นอังขันแน่นอัง เดี๋ยวไปหนามาหลังมีแต่พวกพี่น้องมาคอยจองแต่นางฟังนี่ละเนาะเพิ่นว่าพี่น้องบุญหลายสายยาวจึงได้มาเห็นหน้าบุญนำพามาพอกันอีกที พี่น้องเฮาเอ้ยมาเห็นกันมือนี่อังคณางเสียนลึกซึ้งเสียนที่เจเสียนลึกซึ้งมาเห็นหน้าทานสู่คนมาเห็นกันแล้วมือนี้ก็บ่มีหยังตอนขอหวยพรที่เทมสูงโสตลงมาห่วมกันมือนี้สิแถมซ้ำสิส่งพรนั่งในว่าสาธุเด้อปู่เต่างอยเฮาเอ้ย สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้หรือว่าอินอยู่ฟ้าคุ้มควงสวงสวรรค์คู่คุณท่านนาข้านาคเนาอยู่ในน้ำจ้าทุโสกบันเจ้าจ้าถุมถึงสีทอแล้วนี่นาคน้ำไม่มาคำเจ้าซอยสู้มาห่วมกันมือนี้พี่น้องเอ๋ยขอให้เจ้านั้นได้บุญวาสนาสูงให้ท่านมีความสุขความสุขสมเย็นเสมอน้ำยาถามาดีเดียวไหลรวมทะเลสาบสองฟังเต็มลัวล้น ที่กว้างและเงยาวบุญของเจ้าปุนปานเสมือนเปรียบขอให้เรื่องหลุดล้นคือน้ำดอกแม่ของพี่น้องเอ๋ยมาข้าละว่าปูเอาห้อยเฮามือนี่สาธุขอให้มีโชคล้นพกกระทรัพย์สมบัติเอ โน ให้มีเงินมีทองอ่างออกันเต็มบ้านคนได้ อนซ่านท่านให้โยโย่เจ้าหญิง เจ้าหญิงเจ้าหญิงยิง โอ้ยแน่นอ สรรพสิ่งไหลลังเข้าห้องเจ้าแต่สิ่งดีมาห่วมข้าละว่าปูต้องอ้อยมือนี้กลับเมื่อบ้านให้มีโชคมีหมานอายุมียัน ตลอดการขั้นไปพุ่นสาธุนะขอให้บุญน้ำอยู่น้ำสู้ดอกน้ำสวยมือสิบนิ้วผู้ขังขนังน้อยน้อยหาขอกลม กราบข้ามาปู่เฮาเอ้ย โอ้ ย นั่น ให้พี่โศกพี่ชัยถึงรางวัลลอตเตอรี่เด้อสุผู้สุคนค่ะมากราบคารวะปู่เฮาเอ้า เตยเลยค่ะ เตยฟอนน้ำกันกระไดเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้มากราบคารวะบวงสรวงท่านปู่เนาะปู่เมตตาเด้อให้ถึงรางวัลสุผู้สุคน โอ้ยพี่ชายเอ้ยจังว่าพี่ชายเอ้ยน้องฟังความเบา น้องฟังเจ้าความเบาขันเอาเจ้าอยู่นี่นำนี่นำละนี่นำนี่นำเอ้านี่นำละนี่นำนี่นำนี่ไปคำที่เบาดอกมีข้อก็จะเอาทั้งหลายเพิ่นเมาเหล่าพี่ใช่เมาเตน้ำทาทั้งหลายเพิ่นบวงวนตัวน้องเบื่อพี่ชายจังว่าคำปากอายเบาเลยว่าคนมัก คนมักแล้วก็ละมักคนมักปากประตูกับใจนายผู้ชายเนาะเป็นบ้าอันสัจจะละผู้ชายนี่บอกเป็นตาเจ้าเพิ่งเสือคำปากฟ้าสนอใจจ้อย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 ใจสมดังมดแดงซ้อนดอกนาละคนละงามนา นาละคนงามนานาเราคิงดอกยังละพระจันทร์อยากเหี่ยวโอ้ยดาวเอ้ย
โอ้ยละพี่หมอลำจังว่าคันพี่หมอลำคันเลี้ยวเห็นหน้าหามายิ้มเปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นละเปิ้นละเปิ้นเวินรัตนานางว่าสิเอิญสาวนางน้องว่าสิเอิญก็ยานพี่บ่หานนานๆจะมาเห็นหน้าจะมาเห็นหูเห็นตามาเห็นอยู่คือเสนละค่ะสาวนางเวียนอยากได้คันมึงให้อีแม่แง่งคันน้อยคันน้อยดองแดดองแดดองแดงดองแดดองแดดองแดงสิให้คอยแต่งเจ้าจักแสนน้องสิขายหมอแคนแต่งแฟนละไปนอนสอนนอนสอนละนอนสอนนอนสอนขันกิน บ่เป็นสาวหมอลำมันกะสิป้อนคันละพี่นอนบ่หลับสาวหมอลำมันกะสีกลมโอ้ยหอมหอมน้องกะสีกลมเห็นเจ้าเขาใส่เตียงโอ้ยสอดละนานวลนวลนี่นะ ละนานวลนวลนี่นะ หางตาเจ้าสักเธอเลยหางตาผู้ติงบัมติงบัมหลงปัวหมอลำมันดีแท้หน้าเอาปัวหมอลำมันดีแท้ดีแท้ดีแท้ มันดีแท้